สวัสดี เธอชื่ออะไร ฉันชื่ออีเจ เธอถามฉันเหรอ ฮิฮิฮิฉันชื่อแอนนี่ ยินดีที่ได้รู้จัก มีแฟนยังอ่ะ รินเดเระจัง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเกม The Sims 4 Vampire กันต่อเลยนะคะ อีเจนั่งคุยกับใครอยู่เนี่ย อ้าว จะกลับแล้วเหรอ แม่จ๋ามารับหนูแล้วเหรอคะ ถูกต้องแล้วเด็กน้อยคนนี้นะคะ เป็นลูกสาวของเฮอร์ไมโอนี่ค่ะจำได้ไหมว่าคลิปก่อนหน้านี้คลิปประมาณคลิปที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ที่แบบว่า เฮอร์ไมโอนี่มาที่บ้านของเบลล่านะคะ แล้วนางก็แบบตั้งท้อง ทั้งๆที่พี่ลินไม่ได้แบบให้นางแบบมีลูกนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านของเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยเป็นบ้านของแบบแวมไพร์ซึ่งจะสามารถทำให้มีแบบลูกแวมไพร์ฉันต้องไปแล้วขอบคุณที่เที่ยวเล่นด้วยกัน กลับแล้วเหรอ อีเจไปไหนเนี่ย จะไปส่งแอนนี่ แอนนี่กลับไปแล้วอ่ะ อีเจออกมานอกบ้านนะคะเฮ้ย เปลี่ยนเสื้อผ้าออกมาด้วยนะเนี่ย จะตามแอนนี่ไปเหรอ นั่นไงเป็นบ้านของเฮอร์ไมโอนี่แฮร์รี่พอตเตอร์รอนนะคะ โอ้ร้องไห้อ่ะ แอนนี่ไปไม่ลาเลย คิดว่าอีเจเนี่ยน่าจะชอบแอนนี่นะคะ เพิ่งจะรู้จักกันไม่ถึง1วันเอง ตอนนี้3 ทุ่มแล้ว ป๊าป๊า มีอะไรหรือเปล่า ลูกทำไมออกมาเล่นข้างนอกไป เดี๋ยวป๊าพาเข้าบ้านนะ ไปไหนอ่ะ ก็บินเข้าบ้านไปเลย บินปุ๊บ มาโผล่ที่ข้างบนนะคะ อ๋อ จะนั่งกระโถนนี้เอง ลูกของเฮอร์ไมโอนี่ที่ชื่อแอนนี่เนี่ย คิดว่าเป็นแวมไพร์นะคะ เป็นเด็กผู้หญิงแวมไพร์ ได้เห็นกันนิดเดียวเองอะ่ะ เดี๋ยวเราต้องรอให้พรุ่งนี้เช้าจะได้แบบ ให้เขามาเล่นกับ EJ อีกนะคะ โอ้ย ต้องฝึกนั่งกระโถนก่อน EJ เนี่ยเป็นเด็กที่หน้าตาหล่อเลยทีเดียวนะคะ จัดว่าหล่อ แต่ที่พี่ลินเลือกให้แบบนิสัยแบบซุกซนเป็นเด็กเนี่ย เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเด็กผู้ชายนะคะจะแบบดื้อ ก็จะเล่นประมาณนี้ไปเลย แต่จริงๆเนี่ยในใจคิดไว้ว่าจะเล่นให้เป็นเด็กปีศาจไปเลย เพราะไหนๆเราก็เล่นภาคแวมไพร์แล้ว แต่ปีศาจทุกคนนะคะ หรือว่าทุกตนไม่ใช่ว่าจะเลวไปซะหมดเนาะ ก็จะมีปีศาจดีๆบ้าง งั้นเดี๋ยวอาบน้ำให้ EJ ด้วยนะคะ เอ็ดเวิร์ดหิวมากเลยอะ่ะ โอเค เดี๋ยวอาบน้ำฟองสบู่ ยังไม่เคยอาบน้ำให้ EJ เลย ตัวเหม็นหึง ผมอยากเป็นซุปเปอร์แมน
Benarlamusti?
เดี๋ยวป๊าอาบน้ำให้ก่อนนะ เพิ่งจะอึเสร็จอ่ะ
Phone call.
อุ้ย ติดประตู โอเคค่ะ อาบน้ำอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า เอ้า ทำไมยังใส่เสื้อ อาบไวมาก เป็นเด็กที่อาบไวมาก <laughs> ไม่ทันตั้งตัว มาเล่นกับค้างคาวดีกว่า สวัสดีเจ้าค้างคาว อ๋อ เรากอดเจ้าค้างคาวดีกว่า ว้าฉันบินได้ นายเป็น พิกแบท โอ้ I'm Batman <laughs> ค้างคาวบอกเป็นแบทแมน ใครมาอีกอ่ะ โอ้คุณแม่นะคะ เบลล่าก็รู้สึกหิวนะเนี่ย โอเค ตอนนี้ค่าพลังของเบลล่านะคะ เพิ่มมาอีกนิดนึงแล้ว เดี๋ยวพี่เรนขออัพนิดนึงนะ เลือกเป็นผู้สืบทอดดีกว่านะคะ เผื่อว่าเราแบบอยากให้ใครแบบเป็นแวมไพร์อีกเนาะ ลูกจะไปไหนจ๊ะ ไม่รู้สิ เด็กดื้อจะไปไหนอ่ะ เล่นกับตุ๊กตา ก็ไม่เห็นว่าน้องจะดื้อมากเท่าไหร่เนี่ย แต่ในบางครั้งเนี่ยก็จะดื้อ แต่บางครั้งก็ไม่ดื้อ ก็ไม่ดื้อเท่าไหร่อ่ะ เรเนสเม่นะคะ ดูเรื่องเจ้าหนูยอดมนุษย์ อ้าว ตุ๊กตาบาร์บี้ อ๋อ อาอัมกินได้ไหมเนี่ย เฮอร์ไมโอนี่ยังอยู่ที่บ้านเราเลยนะคะ โอเค แล้วนี้หนูน้อยไม่นอนหรอ ทำการบ้านหรือยัง วันนี้มีการบ้านนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการบ้านนิดนึง อ๋อ เฮอร์ไมโอนี่อยู่ละสิ
Wabarani Zinze, Bayumi, Josparxi.
หิวละสิ เฮอร์ไมโอนี่เนี่ย ก็ เป็นอาหารให้แก่แวมไพร์นะคะ เดี๋ยวเราชื่นชมคอก่อน
Bobi Cool.
คอของเธอสวยจังเลยนะ ฉันรู้นะว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ฉันเคยโดนแล้ว
Eve.
เคยโดนแล้วเหรอ
Gold.
เคยไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย ไปละ เฮอร์ไมโอนี่หนี
Illinois.
ดื่มเลือดนะคะ โอเค เราจะดื่มเลือดเธออีกรอบนึง โอ๊ย มึนหัวจังเลย ก็แน่อยู่แล้วละสิ กัดคอไปเลยค่ะ ความจริงคือเราก็มีพ่อบ้านอยู่ อ๋อ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจัดปาร์ตี้ ไม่สิแวมไพร์ เวลากลางวันคือนอน กลางคืนคือกำลังออกหากิน คือเที่ยวอยู่ เราต้องเริ่มปาร์ตี้ตอนนี้เลยนะคะ เริ่มการชุมนุมค่ะ เหล่าแวมไพร์ทไวไลท์มาอีกแล้ว มาทุกคลิปเลย ก็อยากให้ทุกคนแบบดูอะไรหลายๆอย่างด้วย วิตกสุดๆเลยนะคะ นักดื่มผู้มีความผิด ใช่แล้ว ลืมไปว่า พี่ลินเลือกจุดอ่อนนะคะ จุดอ่อนของเบลล่าเนี่ย โอ้นางกลับร่างมนุษย์เลย ตอนนี้นางรู้สึกวิตกมากๆเลยอะ
Ventessa
4 ชั่วโมงน่ะ จะรู้สึกแบบนี้ไป 4 ชั่วโมงเลยนะคะ
Puslek, Jeffina Nuloy.
ลืมไปเลยว่ามีจุดอ่อนอยู่คือเบลล่าเนี่ย
Sorspa, Kitsune.
จะต้องดื่มเลือดถุงอะไรแบบนี้มากกว่า หงุดหงิดเลยอะ
Ninfa Payson Scuba Plonai.
ดูดิ จะพูดทีก็หงุดหงิด แม่อย่ามาลงใส่หนูนะจ้ะแม่จะยิ้มกับลูก โอ้โห แถวบ้านไม่เรียกยิ้มนะเนี่ย นี่คุยอะไรกันทำไมต้องทำหน้าขนาดนั้นด้วยอะหนูกลัวแล้วแม่ หนูทำการบ้านอยู่ แม่เมนไม่มาหรอ <laughs> โอเคแม่ขอโทษนะลูก ใครบินมา เอมเมดบินมาคนแรกเลยอะ โอเค จุดไฟกัน คือเราไม่มีแบบแคมป์ไฟไง เราต้องมาจุดไฟกันแบบนี้นะคะ แล้วก็มาแบบ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ไม่กลัวไฟเลยนะแวมไพร์ในภาคนี้ <laughs> กลัวแดดนะคะ ฉันยังหงุดหงิดอยู่เลยอะที่รักไม่เอานะหุยอีเจ โกรธแล้วเนี่ย หิวข้าวจะตายแล้วเฮ้ยโกรธ ดูหน้าเด็กโกรธสิ โกรธโกรธแม่มาแล้วจ้ะแม่มาแล้ว เดี๋ยวพาไปกินข้าวนะ รีบๆสิ จะช้าอยู่ทำไมอ่ะ แม่รอใครมาตัดริบบิ้นเนาะ โห อะไรเนี่ย เด็กคนนี้ ไปเดี๋ยวแม่พาไป นั่นแหละ โห เบลล่าก็โกรธอยู่ด้วยนะ กินสิ กิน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 มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่ง โอเค รู้สึกแบบเราจะต้องห้ามนะคะ ไม่ให้เบลล่าเนี่ยดื่มเลือดมนุษย์ ซึ่งเธอเนี่ยก็มีเลือดถุงอยู่แล้วอะ่ะ เดี๋ยวเราจะให้พ่อบ้านนะคะ เสิร์ฟอาหารหัวหน้าคนใช้มอบหมายงาน ให้ทำอาหารสำหรับงานเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกับเหล่าทไวไลท์กัน สั่นกระดิ่ง สั่นกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ลินด้วยนะคะ โอ้โห โชว์ลีลาเด็ด โชว์ลีลาเด็ด อู้ตอนนี้คะแนนคลับ 2,700 แล้วอะ จริงๆก็แลกได้เยอะมากๆเลยนะเนี่ย สถานะคลับนะคะ คลับยอดนิยม ดีดี การทักทายในคลับนะคะ เลือกได้แค่หนึ่งอย่างเหรอ เราจะเลือกแบบให้จับนิ้ว หรือว่าให้แบบชี้นิ้ว หรือว่าจะแบบโดยการแปะหลังฝ่ามือ หรือว่าจะชนมือกัน ชี้นิ้วก็เท่นะ โบนัสนะคะ ทางด้านสังคมเราเลือกแบบโรแมนติกไปแล้วกันเนาะ ด้านทักษะนะคะ ก็จะสามารถเพิ่มแบบทักษะอะไรอย่างนี้ได้ด้วย โอ้ เป็นโบนัสที่ดีมากเลย เราจะเลือกทักษะอะไรดีคะ เอาทักษะแบบทางด้านการทางด้านสังคมก็ดีเนาะ ก็เลือกได้หลายอย่างนะคะ มีกลิ่นอายของคลับด้วย บรรยายแห่งความโกรธ โอ้โห จะทำให้ซิมนะคะ รู้สึกโกรธไม่ดีมั้ง แห่งความสุขนะคะ แห่งความมั่นใจ แห่งความกระฉับกระเฉง หรือว่าเราจะเลือกอันนี้คะ แห่งความโรแมนติก จะอัพเป็นแบบเย้ายวนก็ได้นะคะ หรือว่าจะบรรยายแห่งความโรแมนติกมาก โอเค อัพเป็นขั้น 3 เลย แสดงว่าคลับของเราจะต้องมีการ in love ที่แบบสุดๆไปเลยนะคะ คลับเนี่ยก็มาจากภาค Get Together นะ ก็เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเราเล่นรวมภาคเลยนะคะ มีทั้ง Vampire Get Together Get to Work หรือว่าต่างๆ นานาเนาะ เอาปาร์ตี้ได้ทั้งคืนดีกว่า แล้วก็สามารถแลกเสื้อผ้าหรือของตกแต่งได้นะคะ แต่ไว้มาแลกกัน เรียบร้อย เฮ้ยแตงโมเหรอ เมื่อกี้มีแอปเปิลอันนี้แตงโม อ้าว สับไปมาหันไปมา คิดว่าพายผลไม้หรือเปล่า มีแต่ผลไม้ทั้งนั้นเลยอะ
Rishi Pondo?
จะมาขอดูดเลือดเหรอ
Girl.
โรซาลีมาขอดูดเลือดหรือเปล่าเนี่ย ตัวเลือกนะคะ เดี๋ยวเราอ่านนิทานก่อนนอนให้อีเจฟังแล้วกัน อีเจเริ่มโตแล้วว่า ไปเร็วไปอ่านนิทาน แล้วนี้จะทำอาหาร สลัดผลไม้ โรซาลีรู้สึกหิวเลือดนะคะ งั้นเดี๋ยวเราแบบ เขาทำแค่สลัดไง คว้าจานเสิร์ฟด้วยกันดีกว่า คือเอ็ดเวิร์ดเนี่ยไม่สามารถกินอาหารมนุษย์ได้นะคะ หยิบอาหารกันทุกคนเลยนะ นี่มันสลัดผลไม้ พวกเราเป็นแวมไพร์เนี่ยให้มันกินผลไม้ได้ยังไง ก็พ่อบ้านเขาจัดผลไม้มาให้อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งทานให้เรียบร้อยนะคะ มีแต่คาลายเนี่ยที่มานั่ง โอเค เดี๋ยวพาไปนอนเนาะ มาทุกคนมานั่งทานกัน โห บินมาทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โห บางคนนี่แบบ ไม่บินมานะคะ บางคนก็ยืนอยู่ที่เดิม เอาเอ็ดเวิร์ดกลับมาแล้ว แล้วลูกนอนแล้วเหรอ อีเจนอนแล้วเหรอ เอาบินขึ้นมานะคะ อ๋อ ลงไปหยิบหนังสือหรือเปล่า หงุดหงิดแล้วนะ ป้าไม่อ่านให้ฟังสักทีอ่ะ เมื่อไหร่จะได้นอนอ่ะ อ้าว ลงจากเตียง ขอโทษ ขอโทษ นี่ไงป้ากำลังอ่านให้ลูกอยู่ อะไรอ่ะ นอนเองเลยอ่ะ ไม่ต้องให้อ่านแล้ว เด็กดื้อ อ่านให้ฟังแล้วก็ไม่ยอมอ่ะ นอนเองก็ได้อ่ะ ง่วงนะคะ ง่วง เอ้า เอ้า โอ้ยน้องแมวเหมียว <laughs> เฮ้ย ไปนอนก่อน ไปนอนก่อน อย่าโมโหสิ เออ นั่นแหละเตียงอยู่ตรงนั้น เร็ว นอนนอนนอน หลับก่อนเร็ว โอเค อีเจหลับแล้ว ข้างล่างเขานั่งทานกันเสร็จหรือยังเอ่ย อุ๊ยตกใจ เดี๋ยวเราท้าประลองกับโรซารีดีกว่านะคะ บินมาหาเบลล่าแบบเนี้ย แวมไพร์ อ๋อ ทักทาย ทักทาย <laughs> รถโรงเรียนของเรเนสเม่จะมาอีก1ชั่วโมง อ้าว เช้าแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวสิ งั้นเราประลองที่ไหน มาประลองหน้าบ้านนะคะ ไม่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 โรซารีกลับบ้าน โรซารีซุย โรซารีเข้าในบ้าน <laughs> กลัวจะตายกันเนี่ย ไม่ได้ดูเวลาเลยนะคะ เมื่อกี้ว่าแบบว่า7โมงแล้ว เบลล่าชนะนะคะ บินมาที่นี่ในร่างค้างคาวด้วยกัน โรซารีเข้าในบ้านกันเถอะ ไปเข้าด่วนเลย เร็ว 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 บินเข้าไป บินเข้าไป โอ๊ย นั่นแหละ เบลล่าทำไมยังไม่บิน เข้าไปเข้าไป อันนี้เนี่ยพี่ลินเลือกไว้ให้ร้องเพลง ซึ่งเวลาทุกคนร้องเพลงแบบฉันรับไม่ได้อะมันตลกเวอร์ ก็เดี๋ยวเป็นทำอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นการแบบ งานอดิเรก พวกแบบดูหนัง ดูหนังนะคะ เราจะได้มาดูหนังด้วยกัน ก็เป็นสิ่งที่ในคลับเราทำกันนะคะ เบลล่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่า อ้าวหนูน้อย หนูต้องทำหน้าที่เก็บจานเหรอเนี่ย น้องต้องไปเรียนแล้วนะคะ โห นี่ขนาด8โมงแล้วเนี่ย ท้องฟ้าก็เช้าก็สว่าง เอเลสเม่ไปโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูหนังด้วยกันนะคะ ดูทีวีด้วยกัน ดูหนังกับ เรื่อง ชีวิตแห่งความตายหลังความตายอะไรสักอย่าง ก็ดูกับทุกคนนั่นแหละ มากันแล้วนะคะ ตอนนี้มีบิลค่าน้ำค่าไฟของคุณ ราคา 12,000 โอ้โหโคตรแพงเลยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเปิดไฟตลอดเลยนะคะ ยิ่งเราอยู่บ้านหรือว่าคฤหาสน์สุดหรูหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบ พื้นที่กว้างขวางเนี่ยก็จะแพงนิดนึง โอ้โห นี่มันซอมบี้ มันไม่ใช่แวมไพร์แล้ว มันเป็นหนังซอมบี้ เราจะได้ดูซอมบี้ด้วย ทุกคนลองสังเกตนะแบบทีวีอ่ะที่ซิมดูอ่ะ อย่าง The Sims 4 เนี่ย ก็จะแบบดูทีวีของภาค The Sims 3 นะคะ แล้ว ในภาค The Sims 3 เนี่ยจะดูทีวีในภาค Sims 2 โอ้โห สรุปเป็นซอมบี้หรือว่าเป็นแวมไพร์เนี่ยมีกัดกันด้วย ซอมบี้แน่นอนกัดแบบนี้ โอ้โห ทุกคนกลายร่างหมดเลย เดี๋ยวเราจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่ารูดบัตรเครดิต 12,000 นะคะ เบลล่าทำไมนั่งยืนขวางเอ็ดเวิร์ด โอเคจ่ายแล้วนะคะ โอ้โห เป็นเรื่องราวของซอมบี้ที่ป่วนเมืองนะคะเนี่ย ยังกับ Walking Dead อ๋อหนูกลัวจังเลย ว้ายซอมบี้ อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ หนูตดเหม็นค่ะกินไม่อร่อยหรอก ฉันจะมาช่วยเธอเองสาวน้อย <laughs> อย่าบอกนะว่าหักมุม นี่อุตส่าห์ตั้งใจดู เต้นตามพวกเราสิซอมบี้ เฮ้ย <laughs> นี่มันเกิร์ลกรุ๊ปอะไรเนี่ย <laughs> อาริสนะคะมาเดินมาหาพ่อบ้าน จะขอดื่มเลือดหรือเปล่า เอ็ดเวิร์ดหิวอยู่ต้องให้เอ็ดเวิร์ดทำเป็นตัวอย่างแล้วอาริส <laughs> พ่อบ้านฉันเต้นยั่วขนาดนี้นะคะแวมไพร์ เอ็ดเวิร์ดทำได้หลายอย่างมากเลยนะ แต่เราจะไม่เปลี่ยนเขาเป็นแวมไพร์อันนี้ไง โรซาลีนะคะ อยากดื่มเลือดแล้วล่ะสิ โอ้ย ใครมันจะทนกลิ่นมนุษย์ได้ล่ะเนี่ย โอ้ อือหือ โรซาลีมาตัดหน้าเอ็ดเวิร์ด กะว่าจะให้เอ็ดเวิร์ดดื่มซะหน่อย กระเป๋าเอ็ดเวิร์ดไม่มีด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าเอ็ดเวิร์ดจะดื่มเลือดได้อีกไหมนะคะ โรซาลีเพิ่งดื่มไปอ่ะ ดื่มเลือด อ่ะยังได้นะคะ มา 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 มาแล้ว พ่อบ้านฉันมีหวังสักวันเราคงต้องแบบ จัดงานศพให้พ่อบ้านนะคะ เลือดหมดตัวค่ะ เมื่อกี้เรารู้สึกว่าเราได้รับจดหมายใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะ รับจดหมายนิดนึง มีเลือดถุงนะคะ โอ้2 อัน แล้วก็มีพวกแบบเมล็ด พันธุ์พืชอะไรทำนองนี้ เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดเข้าบ้าน เอ็ดเวิร์ดเข้าบ้านเร็ว เดี๋ยวไม่นะ รู้สึกว่าพี่ลินได้อัพอันนี้ของเอ็ดเวิร์ดนะคะ พี่ลินอัพ การต้านทานแสงแดดนะคะ แสงแดดนั้นคือศัตรูตัวร้ายของแวมไพร์ แต่ด้วยพลังอำนาจนี้จะทำให้ซิมต้านทานแสงแดดได้ดีกว่าเดิมนะคะ โอเค เราอัพเพิ่มไปเนาะ เพราะเมื่อกี้ทักษะก็เพิ่มแล้ว อยากทดสอบอะว่าจะต้านได้ดีแค่ไหน โอเค วิ่งไปแบบนั้นแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดไรเนี่ย วิ่งเหนือธรรมชาตินะคะ วิ่งด้วยความไวแสง โอเค เอ้า กำลังให้วิ่งมาที่นี่ เขาจะไป in love กันเหรอ ฟังที่รัก คุณจะไปไหนคะที่รัก คุณจะออกจากบ้านตอนนี้ไม่ได้นะคะ ฉันเป็นห่วง อีกคู่นึงก็ดูดดื่มนะคะ เดี๋ยวจะให้มาที่นี่เลยนะคะ บินมาที่นี่ในร่างค้างคาว น่าจะเร็วกว่าการที่วิ่งมา เพราะว่าเหมือนกับหายตัวมาเลย นี่ไงค้างคาวมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะตกปลานะคะ อุ้ยไม่ใช่ตกปลาด้วยกัน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวคนอื่นมาตกด้วย เขาบอกว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยคะได้ตกปลาค้างคาว โห มีแบบนี้ด้วย อีเจหิวมากเลยอ่ะ อีเจตื่นแล้วนะคะ พี่ลินก็ไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงให้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยอยู่กลางแดดนานเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็มีพลังต้านแวมไพร์ เอ้ย ต้านแสงแดดอยู่แล้ว อาจจะอยู่ได้แบบหลายชั่วโมงนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่ เดี๋ยวไปเล่นอีเจนิดนึง โอ้ย หิวแล้วนะ เมื่อไหร่จะได้กินข้าวอ่ะ แมวเหมียวหิวแล้วเหรอ
Vanessa?
ลูกจ้าเดี๋ยวแม่พาไปกินข้าว
Equip.
ครับ หิวอ่ะ หิว ไปกินข้าวกัน ไม่รู้ว่าเอ็ดเวิร์ดจะทนได้อีกไหมนะคะ แต่ก็ยังให้ตกปลาอยู่ นี่ก็แบบประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงแล้ว ในเกมเนาะ อาจจะต้านทานได้อีกนะคะ ต้องลองกันอะของแบบเนี้ย เลเนสเม่นะคะ ได้เรียนเสร็จแล้วในวันนี้เธอเรียนได้ดี แต่คุณครูของเธอที่โรงเรียนประถม คิดว่าเธอยังพัฒนาได้อีกด้วยการทำงานเสริมที่บ้าน อ๋อ เดี๋ยวเราเชิญนะคะ แอนนี่ แล้วก็เฮอร์ไมโอนี่มาทุกคนเลย เชิญให้มาที่นี่ แล้วก็แฮร์รี่นะคะ
Shalbo Barleen.
เป็นเพื่อนกับแฮร์รี่ไหม
China Kambij.
โอเค
Baruch
เหล่าแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ไฟไหม้อยู่ในละแวกนี้ เฮ้ยเดี๋ยว แล้วพี่ลินจะรู้ไหมว่าไหม้ตรงไหนอะ ฮะ นั่นไงเขาบินกันไปหมดแล้วอะ ไม่ตรงไหน คือแบบมันไม่มีมุมกล้องที่เราสามารถดูรู้เลยเหรอ แล้วทุกคนพร้อมใจกันดับไฟให้คาไลโอ้โห เดี๋ยวนะพี่ลินว่าแล้วเชียวว่าแวมไพร์เนี่ย กลัวไฟด้วย ถึงในเกมมันจะไม่ขึ้นมาว่ากลัวอะไรมากมาย เดี๋ยวเราลบกิจกรรมอันนี้ออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเพิ่มกิจกรรมอันอื่นแทนแล้วกันเนาะ โห ทุกคนตกใจกันหมดเลยอะคาไลจะตายไหมเนี่ย อันนี้คือ อย่าบอกนะว่าเท่าถ่านคาไลเหรอ คืออะไร อ๋อ เท่าถ่าน เท่าไฟนะคะ เพราะว่าคาไลยังไม่ตาย ถ้าเป็นศพเนี่ยก็จะแบบเป็นอีกมุมนึง แต่เราก็อยากจะเห็นแวมไพร์ตายใช่ไหมคะ พี่ลินทำให้ดูได้นะ แล้วก็ชุบชีวิตให้ได้เหมือนกัน <laughs> เฮ้ยตายแล้ว โป๊จังเลยคาไลเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ย ซิมเขาจะวิ่งออกมานอกบ้านนะคะ ซึ่งมันไม่ควรเลย เพราะว่าเป็นแวมไพร์เดี๋ยวจะตาย ถ้าตายเดี๋ยวชุบชีวิตให้ แต่ว่าพี่ลินคิดว่า เราไม่ควรเสี่ยงใช่ไหมคะ เราไม่ควรเสี่ยงให้ตาย ใช่ไหม นั่นสิ เราควรเข้าไปในบ้านนะ โอเค บินเข้าไปแล้วนะคะ โรซาลีเดินเข้าไปค่ะ เอานั้นใครนะนั่นน่ะ มนุษย์เดินตามมาด้วยเหรอ เอมเมดก็ควรเข้าไปนะ อ้าว แล้วอีเจล่ะ อีเจควรอาบน้ำ ตอนนี้เศร้ามากเลย ขอให้อาบน้ำนะคะ เฮ้ย เหม็นหึงขนาดเนี้ย ไม่สงสารกันบ้างเลยอะ เฮ้ย อาบทั้งชุดนี้เลยเหรอ ไม่คิดเปลี่ยนชุดให้อีเจ เอ้า เปลี่ยนแล้วนะคะ แต่ว่ายังใส่เสื้อเหมือนเดิม เฮอร์ไมโอนี่กับรอนมาเยี่ยมแล้วนะคะ แล้วดูเด็กน้อยสิ วันนี้มัดจุกสองข้างมา ป๊าป๊า ให้เขาเข้าบ้านยังไงเนี่ย เอ็ดเวิร์ดมาแบบว่าทักทายได้ไหมคะ วาดิรัสนะคะ รู้สึกอยากจะชวนคุณมาที่บ้านแล้วพูดคุยกัน มีแบบเชิญเข้าไปในบ้านไหมเนี่ย เป็นมิตร ชื่นชมการแต่งกายแล้วกัน ป๊าป๊าสอนหนูเล่นอะไร เล่นการ์ดยังไง นี่เรียกว่าเต่านะ หนูรู้แล้ว รู้ได้ไง โอเค คือแบบ รู้สึก รอนกับเฮอร์ไมโอนี่เนี่ย พี่เรนคิดว่ารอนกับเฮอร์ไมโอนี่ไม่ยอมเข้าบ้านเหมือนเขารู้ว่าในบ้านเนี่ยต้องมีพลังงานบางอย่างนะคะ ซึ่งก็คือแวมไพร์นี่ไงอีเจ อีเจ อีเจ ไปทักทายแอนนี่เร็ว แอนนี่มาหานะ เดี๋ยวเราเรียกให้แอนนี่มาหานะคะ แอนนี่ เอ้า แอนนี่กลับเฉยเลยอะ โหไรเนี่ยเซ็ง เฮ้ย เอมเมด เอมเมด ดูดเลือดรอนนะคะ โอ้บ้านเรา อิ่มเลยละสิ โอ้ยเพลียมากเลย ตายแล้ว สามีของฉันโดนแวมไพร์ดูดเลือด ที่บ้านแห่งนี้มันมีอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ตายแล้วนะ พี่รินให้เฮอร์ไมโอนี่เรียกรอนว่าสามีของฉันเหรอ รอนของฉันสิ กลับเลยนะคะ โอ้ เอาละค่ะ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ลินก็ต้องขอตัวจบกันไว้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไปด้วยนะ บ๊ายบายฮะ ผมรักทุกคน มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิ rindere chan ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์